ถ้าเกิดว่าเรารีไฟแนนซ์บ้านนะครับ แล้วก็เอาเงินส่วนต่างตรงนี้ครับ มาปิดยอดหนี้ที่ดอกเบี้ยสูงๆนะครับ หรือว่าเอามาต่อยอดทำธุรกิจ เอามาต่อเติมตกแต่งบ้านเนี่ย สามารถทำได้หรือเปล่า และไอ้วงเงินกู้เกินที่เรากู้มาได้จากการรีไฟแนนซ์เนี่ยครับ อัตราดอกเบี้ยเขาคิดอยู่ที่เท่าไหร่บ้าง เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีครับ ผมวิน Guru Living นะครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันถึงหัวข้อการรีไฟแนนซ์บ้านกันนะครับ เป็นหัวข้อที่ได้รับความสนใจกันมากๆนะครับ คือเพื่อนๆถามผมมาเยอะมากๆเลยนะครับ ซึ่งประเด็นที่เราจะมาคุยกันวันนี้ครับ นั่นคือการรีไฟแนนซ์และการขอวงเงินเพิ่มขึ้นมาครับ คือไอ้เงินส่วนต่างนั่นเองแหละครับว่าเฮ้ยตกลงแล้วเนี่ยมันสามารถทำแบบนั้นได้หรือเปล่านะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปคุยกันเนี่ยฮะ ผมขอปูพื้นเบื้องต้นนะครับสำหรับคนที่เพิ่งมาฟังคลิปนี้คลิปแรกสั้นๆนิดนึงนะครับว่าการรีไฟแนนซ์บ้านคืออะไรนะครับ การรีไฟแนนซ์บ้านครับคือการเปลี่ยนสินเชื่อนะครับจากธนาคารเดิมที่เราผ่อนอยู่เนี่ยมาเป็นธนาคารใหม่ครับ เปลี่ยนทำไมนะครับ การเปลี่ยนตรงนี้ครับเราเปลี่ยนเพื่อลดอัตราดอกเบี้ยครับ เพราะโดยปกติแล้วครับอัตราดอกเบี้ยบ้านสมมุติเรากู้บ้านมาใช่ไหมครับ อัตราดอกเบี้ยบ้านเนี่ยมันจะถูกในช่วง สาม ปีแรกครับ และพอปีที่สี่เนี่ยดอกเบี้ยเขาจะลอยตัวครับ ดังนั้นกระบวนการรีไฟแนนซ์ครับคือกระบวนการย้ายไปธนาคารใหม่นะครับเพื่อให้อัตราดอกเบี้ยมันลดลงมา และพอกระบวนการย้ายตรงนี้แหละครับ มันจะมีส่วนต่างเกิดขึ้นไงฮะ เราจึงสามารถกู้วงเงินเกินออกมาได้นะฮะ ที่เขาบอกว่ารีไฟแนนซ์แล้วกู้เงินเพิ่มมาทำนู่นทำนี่ได้ นั่นแหละครับ นี่คือกระบวนการนี้ครับ ซึ่งถ้าใครฟังมาตรงนี้และยังไม่ค่อย get ไอเดียการรีไฟแนนซ์นะครับ ผมแนะนำนะครับว่าให้กลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ของผมนะครับ ผมได้อธิบายนะฮะการรีไฟแนนซ์บ้านไว้อย่างละเอียดแล้วนะครับเนี่ยครับคลิกคลิกลิงก์ข้างบนเนี่ยครับเพื่อเข้าไปดูได้เลยนะครับ ทีนี้ครับมาถึงกระบวนการรีไฟแนนซ์บ้านเพื่อเพิ่มวงเงินนะครับ ผมก็จะบอกว่าสามารถทำได้เป็นปกตินะครับ ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่ ไม่ได้มีอะไรพิเศษอะไรนะครับ เป็นกระบวนการที่เขาทำกันอยู่แล้วทำได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวเราลองคิดภาพตามกันนะครับ สมมุติว่านะฮะผมกู้ซื้อบ้านมาหลังหนึ่งนะครับ ราคา สามล้านบาทนะครับอ่ะบ้านหลังนี้ราคา สามล้านบาทใช่ไหมครับ พอผมผ่อนไป สาม ปีนะฮะผ่อน สาม ปีเสร็จปุ๊บเนี่ยสมมุตินะครับมันไปตัดเงินต้นแล้วเหลือเงินต้น สองล้านบาท จาก สาม ล้านผ่อน สาม ปีเหลือ สอง ล้านบาทใช่ไหมครับ และพอครบ สาม ปีเนี่ยเอ๊ะเราก็รีไฟแนนซ์ไปอีกแบงก์หนึ่งครับ ทีเนี้ยพอไปรีไฟแนนซ์นะครับ ธนาคารใหม่นะครับเขาจะส่งเจ้าหน้าที่มาประเมินนะครับไอ้บ้านหลังนี้ ซึ่งโดยปกติราคาประเมินบ้านมันไม่ได้ลดลงอยู่แล้วถูกไหมเพราะราคาอสังหาริมทรัพย์ครับมีแนวโน้มเป็น uptrend ตามเวลาอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นครับแต่ผม let's say ให้ว่ามันประเมินได้เท่ากับราคาเดิมคือ สาม ล้านแล้วกันนะ บ้านผ่อนไปแล้ว สอง ล้าน ธนาคารมาประเมินปุ๊บ เฮ้ย ไอ้หลังเนี้ยอยู่กู้ได้ถึง สาม ล้านเลยนะ แต่ปกติการรีไฟแนนซ์ครับเขาจะไม่ให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินยอดประเมินนะ เขาจะให้แค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยส่วนมากนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของวงเงิน ดังนั้น สาม ล้านคูณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือเราสามารถกู้ได้สองล้านเจ็ดแสนบาทครับ นี่ไงครับ คือการกู้เงินส่วนต่างมา เห็นไหมฮะ ดังนั้นครับ เราผ่อนแล้วเหลือ สอง ล้าน แต่แบงก์ใหม่ให้วงเงินเราสองล้านเจ็ดดังนั้นเราจึงสามารถเลือก option ได้ครับว่า หนึ่ง เราก็จะเอาหนี้บ้าน สอง ล้านเท่าเดิมแหละนะครับ และเราจะเอาวงเงินกู้อเนกประสงค์ออกมาอีก เจ็ดแสน บาท ย้ำตรงนี้นะครับว่าเราสามารถเลือกได้นะว่าเราจะเอามันออกมา หรือจะเอาแค่ สอง ล้านก็พอ หรือจะขยับหนี้บ้านให้กลายเป็นสองล้านเจ็ดเท่าเดิมเลยก็ได้ เพื่อลดเงินผ่อน สามารถทำได้หมดเลยครับ อันนี้แล้วแต่เราเลยนะฮะ แต่นี้เรา in case ว่าเราอยากได้เงินก้อนออกมาแล้วกันนะครับ เนี่ยเจ็ดแสนตรงนี้ครับคือเงินก้อนที่เราสามารถกู้ออกมาได้นะครับคำถามต่อมาคือไอ้เงินที่เรากู้ออกมาเนี่ยครับสามารถเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับ ตรงนี้เขาจะเรียกว่าเป็นสินเชื่ออเนกประสงค์นะครับที่มีอสังหาริมทรัพย์เป็นหลักทรัพย์ค้ำประกัน แต่ทีเนี้ยอัตราดอกเบี้ยมันจะนะฮะไม่เท่ากับอัตราดอกเบี้ยรีไฟแนนซ์บ้านนะครับ อัตราดอกเบี้ยรีไฟแนนซ์บ้านไอ้ก้อน สอง ล้านเนี่ยครับส่วนมากในตลาดวันนี้นะจะอยู่ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อันนี้คือดอกถูก แต่วงเงินกู้อเนกประสงค์ที่เรากู้มาตรงนี้ครับ บางแบงก์ก็ให้เท่ากับรีไฟแนนซ์เลยก็มีก็อันนี้คือจะดีมากเลยคือดอกถูก แต่โดยส่วนมากก็จะอยู่ที่สักแบบ สี่ ห้า หกเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ธนาคารนะครับ ดังนั้นให้เข้าใจว่าดอกเบี้ยอาจจะไม่เท่ากับดอกเบี้ยของบ้านของเรานะฮะ คำถามต่อมาคือเอาไปทำอะไรได้บ้างไอ้เงินก้อนนี้นะครับไอ้เงินก้อนนี้ครับก็เป็นเงินกู้อเนกประสงค์แล้วครับเอาไปตกแต่งต่อเติมซ่อมแซม renovate บ้านหรือจะเอาไปปิดหนี้บัตรเครดิตบางตัวที่ดอกมันสูงๆเช่นหนี้บัตรเครดิต สิบหกถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับสินเชื่อส่วนบุคคล ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือไปปิดหนี้นอกระบบอะไรพวกนี้นะครับหรือจะเอาไปต่อยอดทำธุรกิจนะครับเอาเป็นเงินทุนหมุนเวียนทำธุรกิจแบบนี้ก็ได้เหมือนกันอย่างที่บอกครับว่าเป็นไปตาม option ของเราเลยนะครับแต่แน่นอนครับว่าฟังข้อดีมาเยอะบางคนอาจจะเริ่มตาลุกวาวนะครับว่าโหดีเนาะว่าผ่อนบ้านมาพักนึงพอรีไฟแนนซ์ก็ได้เงินมาอีกก้อนนึงโหเจ๋งมากๆเลยอ่ะใช่ครับมันเจ๋งครับแต่เพียงแต่ว่าต้องเข้าใจนะว่าหนี้ของเราก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับจากเราอุตส่าห์กัดฟันผ่อนมาสามปีจากหนี้สามล้านเหลือสองล้านแล้วถ้ารีไฟแนนซ์แล้วเราขอวงเงินเพิ่มมาเนี่ยหนี้มันก็กลับไปเป็นสองล้านเจ็ดมันกันขึ้นไปอีกแล้วคือมันไม่จบสักทีประมาณนั้นนะครับข้อแรกที่ต้องรู้ก่อนนะว่าเฮ้ยหนี้มันก็จะเยอะขึ้นนะครับหรือข้อสองครับระยะเวลาผ่อนมันก็จะนานขึ้นถูกไหมพอยอดหนี้เยอะขึ้นถ้าเราอยากจะผ่อนเท่าเดิมเราก็ต้องขยายระยะเวลาผ่อนให้มันนานขึ้นมันก็เป็นหนี้นานขึ้นด้วยรวมไปถึงดอกเบี้ยที่ต้องเสียตลอดอายุสัญญามันก็จะมากขึ้นอีกด้วยนะครับดังนั้นนะครับผมว่าคีย์สำคัญเลยอะสำหรับคนที่อยากจะรีไฟแนนซ์แล้วก็กู้วงเงินส่วนต่างออกมาเนี่ยครับให้มาเช็คก่อนว่าเรามีวัตถุประสงค์ในการเอาเงินออกไปใช้จริงๆหรือเปล่านะครับเช่นว่าโอเคเราอยากจะเอาเงินก้อนมา มา renovate บ้านมาตกแต่งบ้าน เพราะว่าเราไม่มีเงินเลยอ่ะอันนี้พอจะ make sense เข้าใจได้ครับ แต่ถ้าเพิ่งซื้อบ้านมา สาม ปีแล้วจะ renovate แล้วผมว่ามันก็ดูดูแปลกๆอยู่เหมือนกันนะฮะอ่ะไม่เป็นไร หรือถ้าจะเอาเงินก้อนออกมาเพื่อที่จะปิดหนี้บางตัวที่ดอกแพงๆอ่ะอันนี้ผมเข้าใจได้ครับ อันนี้ make sense ครับ แต่ที่ไม่ make sense เลยคือกู้ออกมาก่อนนะครับ กู้เอามาฝากออมทรัพย์ไว้ก่อน เพราะว่าเฮ้ยมันเหมือนมีเงินเยอะอะมันสบายใจมันอุ่นใจ คือต้องบอกว่าอย่าหาทำนะครับ ถ้าเป็นแบบนั้นอย่าไปทำนะครับ เพราะว่าดอกเบี้ยเงินฝากเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เองเนาะเอาสูงๆด้วยนะครับ แต่ไอ้ดอกเบี้ยที่เราต้องเสียตรงนี้คือ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี มันไม่ได้คุ้มอยู่แล้วอย่าไปหาทำนะครับ คือสินเชื่อทุกตัวนะครับ มีภาระที่ต้องจ่าย และภาระที่ต้องจ่ายนั่นก็คือดอกเบี้ยนะครับ อยากให้ทุกคนท่องเอาไว้อย่างนี้แล้วกันนะครับ ดังนั้นก็เช็ค ความต้องการนะฮะ เช็คจุดประสงค์ในการกู้วงเงินส่วนต่างมาก่อนทุกครั้งนะครับ ก่อนจะกู้วงเงินเกินมานะฮะ จริงๆไม่ใช่แค่เฉพาะเรื่องการรีไฟแนนซ์นะ การซื้อบ้านหลังแรกของเราเนี่ยแหละครับ บางเคสเราสามารถกู้เกินได้ ไอการกู้เกินก็อยากให้กลับมาคิดเหมือนที่ผมพูดนี่แหละครับว่า เฮ้ย มาเช็ควัตถุประสงค์ก่อนว่า วัตถุประสงค์ที่เราจะเอาเงินตรงนี้ไปใช้มันชัดเจนไหม หรือมันคุ้มกับไอ้ดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายไหมนะครับ พยายามคิดให้ถี่ถ้วนก่อนนะครับก็น่าจะเคลียร์กันไปนะครับสำหรับคนที่เคยสงสัยว่าเออรีไฟแนนซ์แล้วมันกู้ออกมาได้ยังไงเนี่ยครับมันก็เป็นไปตาม process ที่ผมเล่ามานี่แหละนะครับนะก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆเลยนะฮะที่อยู่ติดตามกันมาจนถึงท้ายคลิปนี้นะครับสุดท้ายก่อนจากกันไปนะครับผมฝากกด subscribe นะครับช่อง Guru Living เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์นะครับอสังหาริมทรัพย์การเงินสินเชื่อที่จะมีออกมาทุกวันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมวิน Guru Living ครับสวัสดีครับ